ได้ยัง เออใจเย็น
กลับบ้านปีใหม่รถกำลังติดครับ
ตะโตไล่สดแม่นบ่
กลับวันที่ยี่สิบแปด
อย่าไล่สดนะฉันไล่อยู่ใน ไม่ อะไรกัน
เดินทางวันที่ยี่สิบแปด รถกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ ไปเป็นเป็น
มีเงินบ่